เอาแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Resistance นะครับทุกคน ซึ่งมันเป็นเกมที่เกี่ยวกับการยิงปืนนั่นเองนะครับทุกคน แต่วันนี้นะครับผมมาเล่นแล้วก็เปิดเสียงไปด้วยเนาะ ก็มันจะได้ดูรู้สึกมันขึ้นนะครับทุกคน แต่อาจจะเบาเสียงตรงนี้ไปเสียงในเกมไปนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเสียงในเกมมันดังนะ แต่ตอนนี้มันเป็นแค่ขีดเดียวเองนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็คุยกันได้ปกตินะครับทุกคน อันนี้ก็คือผมเล่นมานานแล้วนะ ผมก็มีปืนก็จะครบแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นปืน จอยกรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทหารของเรากันเลยดีกว่านะผมว่าวันนี้เราจะมาออกรบสู้กับ zombie กันนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะสามารถใส่ ชุดแล้วก็ระดับเกรดของทหารให้ได้ด้วยนะครับทุกคน โอเคนะทุกคน ตอนนี้ทหารของผมเขาใส่เป็นชุดอันนี้อยู่นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปออกรบกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ผมจะไม่ปิดเสียงนะครับผมจะเปิดเสียงให้มันมันๆหน่อย ผมจะใช้โนวานะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นทหารพวกเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะไปช่วย Survival ก่อนนะครับผม ตอนนี้เว็บต่อไปยังไม่มานะครับผม เก็บ2คนได้นะครับผม เดี๋ยวผมเอารถออกมาก่อนนะครับผม โอ้มันจะเป็นเกมรบเกี่ยวกับ zombie นะครับทุกคน เกมนี้ผมก็ เคยเล่นมานานแล้วอยู่นะครับผม เคยเล่นมานานแล้วเหมือนกันนะครับผม นี่นะผมพอเราออกรถมานะครับผมทหารก็จะขึ้นมาด้วยนะ โอ้ มีทหารมากันเพียบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอแวะจอดรถไว้ที่บ้านของคนนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาช่วยเนาะ นี่ทหารเขายังชุดเกราะยังไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน แต่คนนี้ก็อยู่ในประมาณเลเวลเกราะ13ป่ะ ใช่ เฮ้ย ใช้ shotgun ได้ป่ะ กระหน่ำลั่นทุ่งแน่ครับวันนี้ ก็ทหารเราเนาะ โอ้โหย เอาหน่อย เอาหน่อย โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมไปช่วย Survival ก่อนนะ คือเราต้องมาช่วย Survival ด้วยนะทุกคน ต้องมาช่วยผู้รอดชีวิตนะครับ เขายังเป็นฐานกากอยู่นะทุกคน เรามาคุมเขาหน่อย เราก็มาช่วยคนนี้ด้วยนะทุกคน คนนี้เขาก็กากเหมือนกัน แต่ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเกาะเขาเวล13แล้วนะ เอาดิ เกาะเขาเวล13มันทุกคนเขาก็ไม่ได้กากเลยขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเก็บ Survivor ผู้รอดชีวิตก่อนครับทุกคน มา โอเคนะครับทุกคน โอ้โห จะสนามกันขึ้นแน่นอนครับวันนี้ ตอนนี้ก็คือบอสมันเพิ่งจบไปเมื่อกี้ตอนที่ผมเปิดคลิปพอดีเนาะเดี๋ยวรอราวใหม่มา อุ้ย ไปเอารถก่อน ไปช็อตกัน อุ้ย ตบต่อ อ๋อดูทหารผมยิงแบบอย่างเท่ เดี๋ยวเราไปเอารถกลับมาดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเผื่อจะไป ทำให้พื้นที่เขามันนี่นะเอาเขามาทำอะไรรถเราอีกนะ เอามาดิ มา โอเคนะทุกคนถอยมาละเฮ้ยทุกคนเจอ survivor ผู้รอดชีวิตนะครับผมเจอผู้รอดชีวิตเราต้องช่วยนะผมเพราะว่า เราแบบเขาเรียกว่าไงเราจะได้แบบว่ามีแต้มในการช่วย survivor ได้ด้วยนะครับผม มา ทุกคนเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว เราสามารถยิงได้ขณะที่เราอยู่ในรถนะ โอ้เอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาช่วยเขาก่อนมาช่วยเขาก่อนเราเป็นคนดีต้องช่วยคนนะครับ ไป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  โอ้ย อันนี้เขายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน ต้องรอมีบอสมาก่อนนะมันถึงจะดูเยอะขึ้นนะครับ ผมแบบมอง ต้องช่วยผู้เล่นใหม่ก่อน ผู้เล่นใหม่คือแบบ แบกผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าทั้งเซิร์ฟเนี่ยมันมีได้แค่4คนนะครับ ในเซิร์ฟเนี่ยคนน้อยนะมันจะมี1 2 3 4นะครับผม4ฐานเอง ก็คือ1เซิร์ฟมีแค่4คนเองนะทุกคน หรือว่า1เซิร์ฟมีคนน้อยมากนะ ช่วยเขาก่อนช่วยเขาก่อน เข้าบ้านเขาก่อน มา ออกรบทุกคน โอ้พี่ลำพี่ลำ พี่บึ้มพี่บึ้ม ถ่ายบนหลังคาเลยออกมาทหารเร็วๆออกมา โอ้โห เกาะเขายังเวล13อยู่ใช่ปะไม่แน่ใจนะทุกคน แต่เมื่อกี้เห็นเกาะเขามันยังไม่ได้สวมอีกชั้นหนึ่งนะมันก็น่าจะเป็นเกาะเวล12อยู่นะ เอาเร็ว ทหารยิงเออสวย ใส่ก่อน ใส่ก่อนนะ shotgun นี่คือมันยิงน้อยแต่ว่าเฮ้ยมันสร้าง damage เยอะนะทุกคน มันเก็บว่า กว่าจะ reload ได้อะมัน reload ช้านะทุกคนแต่ว่ามัน แรงนะ damage คือแบบ นี่นะไอ้ปืนโนวาน่ะดูระเบิดเลย ทหารทหารใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น เดี๋ยว ไปช่วยเขาก่อนดีกว่า แบกคนทั้งเซิร์ฟแล้วทุกคน มาแบกคนทั้งเซิร์ฟครับ มาทุกคน มามามาทุกคน ขึ้นรถก่อน เอาปืนออกมาด้วยนะ นี่ผมมี shotgun อยู่ ชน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  ได้สบายดีครับ ทหารยิงได้เลย easy ผมจะแบกคนทั้งเซิร์ฟเลย ไม่รู้แบกไหวหรือเปล่านะคนทั้งเซิร์ฟ เพราะว่าถึงแม้มันมีแค่4 คนแต่ว่ามันแบกแบบเขาเรียกว่าไงอะ มันไม่ใช่แบบ แค่4 คนนี่คือแบบ เกมนี้มันแบบ มันแบกเหนื่อยนะทุกคน ผมตึงสุดในเกมอะ เอาดิ เอาดิ มา โอ้ย เอาแล้วทุกคน มันโดนลุมมันโดนลุมช่วยเขาก่อนแบกแบกลงมาลงมา ลงมาดิ ถอยครับถอย ผมเอาปืนจอยกรุ๊ปมานะทุกคน โนวาโนวาอยู่ไหน โอ้โห เทปปิก เอาเลยใส่ไปเลย เอาเฮ้ยหยิบปืนไม่ทัน เอาดิลูบลูบ จังหวะนี้แหละใส่เลยเออสวยสวย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เทคนิคก็คือการยิงแล้วก็เดินถอยหลังครับ เดี๋ยวเราเป็นตัวแบกดิต้องอยู่หน้า อ๋อใจเย็น ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เออสวย จบ wave แล้วทุกคนจบ wave แล้ว จบ wave ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถแล้ว จบ wave ทุกคน เหลืออีก wave หนึ่งนะ เจอ survival แล้ว มาช่วยผู้รอดชีวิตกันทุกคน การช่วยผู้รอดชีวิตนี่คือแบบ มันได้ดีมากนะ ไป ช่วงที่มันไม่ได้นี่นะทุกคน จบ wave แล้ว แต่ wave ใหม่กำลังจะมานะทุกคน ดูเวลาได้ข้างบนนะครับ ให้ทหารไล่ยิงไปผมจะเรียกเก็บ survival นะครับ ผมจะแบบเก็บ survival ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม เพราะว่า มันแบบ ผมเก็บ survival ได้57คนแล้วนะ 58 แล้ว มัน เขาเรียกไง มันทำเลเวลให้เราได้เยอะมากนะครับผม การช่วยผู้รอดชีวิตนะ การช่วยผู้รอดชีวิตจาก zombie อะไรพวกนี้นะครับผม มันจะเก็บแบบเขาเรียกว่าอะไร มันฟาร์มได้ดีมากนะ ผมก็จะให้ทหารไล่ยิงไปงั้นแหละ ผมก็มานั่งเก็บ ผู้รอดชีวิตนะครับ มันดันเวลได้เราให้เยอะมากนะครับ มันดันเวลได้เยอะมาก มาเก็บครับ มาให้ทหารไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ใช้แค่พกปืนพกก็ได้แล้วมั้ง เก็บครับ ก็ตอนนี้ไม่มีแล้ว ผู้รอดชีวิตเก็บครบทุกคนแล้วนะครับ ทหารเราก็ไปทำอะไรตรงนั้นนะ ออกรูนี้ออกรูนี้ทหาร มา ออกรูนี้เลย โอเคนะทุกคน คือรถคันนี้มันแบบว่ามันเป็นรถที่แบบดีมากนะ เพราะว่ามัน นั่งได้แบบหลายคนอ่ะ มันยังมีอีกประมาณ1 2 3มันยังเหลืออีกประมาณ5กว่าที่นั่งอ่ะ ลงไป เก็บเวลนะผมเพื่อแบบ survival นะ เก็บผู้รอดชีวิตให้แบบได้เยอะสุด หรือว่าเราจะขับรถไปแล้วก็ลงมาช่วยก็ได้นะทุกคน มันได้หลายแบบมากนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่าการช่วยผู้รอดชีวิตนี่คือฟาร์มเวลได้ดี ทำไมอีนี่มันไม่ขึ้นมา ทำเพื่ออะไร ทหารผมมันไปยืนเพื่ออะไรตรงนั้นอะ ทุกคนเวฟใหม่เริ่มมาแล้วนะ เอาไม่ขึ้นนะ ทหารผมมันไปทำอะไรของมัน มาทุกคนปล่อยมันไปเถอะ เดี๋ยวเราเข้าฐานก่อนนะทุกคน เดี๋ยวออกมาใหม่ เนี่ยมันไม่ครบนะทุกคน ครบปะ มันมีทหารผมไปยืนบื้ออยู่คนหนึ่งอะ อ๋อครบแล้ว แต่ตอนนี้เราเข้าฐานแล้วก่อนนะครับ โห เริ่มมาแล้วทุกคนเวฟเริ่มมาแล้ว ตอนที่เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้ระวังตกกันนะทุกคน ตกลงไปนี่บอกเลยว่างาม งามแน่นอนครับ โนวานี่ถือว่าดีนะ ปืนกระบอกโนวานะ คือแบบ เอาจริงๆคือมัน reload ช้าแต่ว่ามันแบบ คุ้มนะ ผมยิงไม่ถึง นี่ต้องทำอย่างนี้ ตอนนี้ใครต่ำสุดน่ะ โอเค คนนั้นนะครับ ตรงข้ามบ้านผม มา ไปช่วยเขากัน ตอนนี้ต้องแบกตัวอ่อนสุดก่อนนะ โอ้ survivor เยอะมากทุกคน นี่แหละเราต้องรีบเก็บเลยอ่ะ ต้องรีบเก็บแบบเก็บด่วนอ่ะ คือแบบ survivor เยอะอย่างเงี้ยบอกเลยเวล up ชัวร์ดูแป๊บๆผมเวล 79นะ ผมจะเวล80อะนะ เก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยเก็บก่อน อุ้ยเลือดจะหมด คือไอ้ Boomer น่ะมันตีทีนี่คือแบบ โอ้โห ตีทีเลือดจะหมดอ่ะทุกคน ไอ้ตัวที่มันเป็นชื่อ ไอ้ตัวที่มันแบบพี่ล่ำน่ะเห็นไหมไอ้ตัวที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะทุกคน ตัวบึก เนี่ยไอ้พวกนะไอ้พวกนะเห็นปะไอ้ตัวนะไอ้ตัวนะไอ้ตัวบึกบึกอ่ะ เนี่ยน่ะไอ้ตัวนะไอ้ตัวนะเห็นปะ เนี่ยน่ะไอ้ตัวบึกเนี่ยไอ้ตัวบึกน่ะเห็นปะที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่นะเนี่ยไอ้ตัวพวกเนี้ยมันแบบ ตีทีเดียวแทบ เลือดจะหมดอ่ะ แต่โชคดีมันไม่มีบอสนะ ถ้ามันมีบอสเข้ามาด้วยอีกตัวนี่คือแบบจบอะ คือแบบงานยากอะ เนี่ยรวมถึงไอ้ Boomer ด้วยนะ area ในการระเบิดนี่คือแบบ ไม่ใช่เล่นๆนะ เอาละเสียงแจ้งเตือนแล้วทุกคน เมื่อกี้มีเสียงแจ้งเตือนแล้วเฮ้ย ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยหลัง ตัวเนี้ย มันมีตัวแสบเยอะนะทุกคนไอตัวที่มันเป็นมนุษย์อะไม่เท่าไหร่หรอก ไอตัวที่มันเป็นมนุษย์ไอตัวที่มันเป็นมนุษย์มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ไอตัวที่มันแบบ คานหรือแบบไอตัวประหลาดประหลาดอะ ตีอย่างแรงอะตีทีเลือดจะหมดอะ แต่ไอตัวตีทีเลือดจะหมดก็คือพี่ล่ำนะทุกคน โหตรงนี้มี3คนเอ้ย2คน โหเราต้อง นี่ผมมาเปิดเสียงให้มันมีเสียงแล้วมันจะได้แบบดูมันๆแต่ถ้ามันไปยืนอะไรมันไปยืนบื้ออะไรกัน2คนวะ ทหารผมทำมันบื้อ <laughs> มันบื้ออะไรกัน ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคน เอา ยืนจ่อปืนกันอยู่นั่นแหละ ไม่ยิงล่ะเฮ้ย โอ้ ไม่ยิงล่ะ ทหารผมไปยืนบื้ออะไร หรือว่ามันเป็น standby หรอ แล้วก็ตายอ่ะคอยดู ไม่ขยับอะไรเลย รถก็มีให้ขึ้นเนี่ยขึ้นก็ขึ้นพอจะมาเดินทำไมเนี่ย ทหารผมนี่ โอ้ เพื่อนเราจะตายนะครับ ดูแก๊งทหารของเรา มารับแล้วมารับเร็ว มารับแล้วครับ Get in get in ทุกคน get in ไปไป get in ครับ get in โอเคทุกคนตอนนี้ก็ จบ wave แล้วนะ คือดูยังไงว่าจบ wave แล้วมันจะเหลือบอกว่าเหลือกี่ wave ตอนนี้มันเป็น0 wave นะทุกคน โอเคไปได้ด้วยดีนะครับผมตอนนี้ผมก็สามารถแบกคนได้แล้วนะจนถึง wave สุดท้าย จนกลายเป็น0 wave แล้วนะครับทุกคน จนกลายเป็น0 wave แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแค่ zombie ปกติแล้วพวกเขาก็จัดการกันเองได้นะครับผม โอเคแบกจนถึง0 wave แล้วโอ้โห เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Traffic the Night โตไปถึง 200 ด้วยกันนะครับ 200 คนไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากนะที่กดติดตามถึง 100 คนนะครับ ตอนนี้ผมก็แบกถึงศูนย์ wave ได้แล้วนะครับผม แบกตั้งแต่แรกจนจบได้แล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ใครอยากเล่นนะครับผมชื่อว่า map The Resistance นะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย วู้